ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นะ ครับผมสวัสดีครับผม
มื้อนี้ทีมงานไอ้ใบ
อย่า
พามายามรอบด้วยครับ หลังจากที่บ่ได้มายามมื้อหนึงเต็มๆมาเบิ่งกันครับสิมานบ่
ไอเดิมไอเดิมไอเดิมบ่
ไม้เดิมครับรอบหาหลัง
อ๋อคือว่า เพื่อไปใช้หน้าหุ่นเนาะ
เออ
หน้าหุ่นก็มีบ่
แม่น
อยู่นี่ง่ายไปลังหนึงบ่ มีง่ายคนเขาจนจืดเนาะ
ที่สวยมาก
เที่ยงพังบ่ อ่านเที่ยบ่
ไม่บ่มีหรอก
ยกดูเที่ยง
น้ำใสจริงๆว่ะ
มีตัวบ่
เที่ยมันแอบเที่ยมันแอบ มีแอบบ่ แอบอยู่ใต้นั้นบ่
โอ้ยหลังแรกบ่มีตัวเลยบาดนี้
น้องแรกว่ามีตัว
เก็บรอบไอ้เนี้ย
เดี๋ยว
ไป <laughs> ลังแหลกว่างเป้า เดี๋ยวเมื่อลังหนีฟาดซ้องอยู่นะ
อืม แต่ว่ามันอยู่ไม่เนี่ยมันหลายอยู่นี่
นี่ไง
อืม
ดังไอ้ดังเป็นว่าตายแล้ว
มาจังได๋แล้วว่าเนี่ย
เดี๋ยวพ่อจัดการให้แต่ว่า
มีห้อยคนมาลอยเบิ่งเฮาบ่
ถึงเราแค่นั้น
มันใช้ได้ก็หลาย
อีกลังนึง ร้อนอยู่มันติ
หืม นกไอ้นาก็กินไม่ดอกสัตว์อนุรักษ์
สัตว์สงวน
หลังก็ไปที่เต็ม
นี่ ไอ้เนี่ยที่ลังนี่
ที่เลยว่า อุ่มคนว่าเอง
มีห้อยคนมายามบ่
ว่าคนงานกันเปลี่ยนเนาะ
โอ้นี่มาเปิดใส่หอมนี่หม้องน้ำซึมลงไป
เนี่ย อู้เดี๋ยวใส่บูทขาดเดียว มา ใจเย็นกันไหม อ้อนพวกอยู่พี่ รอ
เมื่อหันห้องอยู่นี่เนาะนก
รอดอยู่แล้วนี่ละ มา
เอาหลังที่สอง
จัดไป
มีตัวบ่
นี่มันคนเหยียบของเขาเหรอพี่ น้ำเพียงพังบ่มีอยู่มีอยู่ พัว พัว
โอ้บ่มีว่ะ
โอ้
ห้วยหลังนี้ก็บ่มีบาดนี้
ตายมันบ่เฮา
เรียนจำแล้วอยู่นี่มีอีกลัง
สาม
อีก หลังนึงอยู่พุ่นล่ะ
อีกหลังหนึ่งหลังสุดท้าย
มันเขาพี่
นี่คือบ่มีว่ะ
อยู่หม้องนี้
หลังที่เรียนได้บัดนี้
โตบ่ขาดเอ้ย
นี่มันเขาสั่นหรอบ่เปลี่ยนบัดนี้
เออ ฮึบ
เป็นตะปะคอโดดกว่าไม่อีก
ฮึบพุ่นไปแล้ว
โอ้มึงเขียบปากยืดเป็นพังเป็นนั่นไปเนี่ย
พุ่นล่ะ นี่ได้เกียงบ่คอ
นี่ดิ
น้ำมันขุ่นอยู่นี่มันอยู่ในนั้น
ทางนี้ก็
เพียงได้หลังนี่
แย่บ่ พังบ่ เป็นคือยัง นั่นคือยังคนมานั่นแต่ว่า
คือจังคนมาเฮ็ดของเฮาจ้ะวะ
เอื้อ น้ำ ยกบาดูยกบาดู ใส่เถอะ รอบแตก บอกให้ดินจนรอบแตก
โอ้บ่มีเลยว่ะ
เอ้า แต่ว่า
คือบ่มีว่ะ
บอกให้ดินจนรอบแตก
เป็นไปได้
ปื๊ดปลาดิน แต่ว่าเขาบ่แบกใส่ด่างได้สบายเลยเดี๋ยวนี้เ
เบิ่งมันบ่
นั่นแหล้ว
พราะว่ามีคนแบกแล้วนี่ ด่าง
เอ้า
ก็ดีเลย
เฮ็ดใหม่ดีๆดู
เอาปากเฮ็ดให้มันเป็นหัวมันสิดูผม
ป๊าดอุตส่าห์ทิ่มช่วงบัก ด่วนเนาะ
มันสูงว่าเขาบ่ได้บ่ น้ำมันลด แรงนี่
เออ นะ เอาไปติดอันกับไม้เลย
เนี่ย
พูนไม้ตัวไปปากมันนี่
เออก็ได้ ป่าไหม เดี๋ยว
เอาด่างมาใส่ดิเหรอ
ดังให้พ่อตาเฮ็ดให้อยู่พ่อตาเฮ็ดไว้บุ เพื่อนก็โทรบอกป้าน่ะออกมาป้าว่าเม็ดหนึ่ง บ่เม็ดหนึ่งมีตะกัวมันบ่ดี ไปครับไปรุ่นอีก
ไปรุ่นอีก
หม่องนึงครับ
สองหลังครับ
ช่วงหลัง ว้าวมึง
เอาแม่นี่มาเบิ่งกันอีก
ครับผม
สองหลังครับอยู่นี่
อี
ช่วงหลังเลย
กสองหลัง
ช่วงหลังบางคน น้ำลงเลยน้ำลงครับ
น้ำลงอยู่ดิ
น้ำลงหาหูอะไร
แต่ปลาไหล
ใส่บ่วงไว้สองหลัง
อยู่ไสล่ะบ่
น้ำลงแล้วมึง
เออมึงให้กินหนูแล้วเหรอ มึงเหรอ
เอ้า
ไม่เนี่ย
เอ้า ถือกหนูตัวนั้นกูจูนั่น
เด้เอาหนูถือว่ะ
หนูหยังนี่ เอ้า
ท้องขาวบักไง
คือห้องสั่น
ท้องขาว แต่ว่าเส้นไปนี่
เรียบร้อย
ใส่ไว้ซื่อนี่
จักหลัง
สองหลังหลังหนึ่งนั่นน่ะเอ้า หนูหยังวะคือห้องสั่น
จัดการไหม
นะครับ
จัดการ
เบิ่งมันสิกัดมือเด้อพาน
เฮ้ย ระดับนี้แล้ว
ก็ตัวใหญ่เถอะวะ
นกไก่พันธุ์เนาะ
ดูบ่ได้ครับดูบ่ได้ครับฉากนี้ เดี๋ยวโดนดูบ่ได้ แล้วงั้นบ่โดนเตียว สังหารได้เพีย
ง่ายก่อน
สังหารเลย
ไม่กินไฟแบบไงเนาะ
มาทีมข่าว
ไม่กินนี่แล้ว
เรียบร้อยไป
เอาขาเนี่ย
โอ้ขานี่
เดี๋ยวเราจะได้ไปเยี่ยมรอบตอนนี้ อยู่มันบ่นี่
ตามห้าเนาะ
นี่ครับผมเบิ่งการใส่ครับ ที่ นายพันเก่งใส่ เบิ่ง LD โอ้ยเป็นความบดหลอดเลยมองนี่ว่าอยู่มันเป็นอีหยังเป็นเปลี่ยนบ่เห็นหนูซ้ำเด้
รุดดูงงด้วย
การใส่เขา
ใช้ไปอีกครับ
ใส่บีเหมือนเดิม
เพราะว่า
เรียบร้อยไปเด้
เรียบร้อยแล้ว
เอามาชมดูตัวหนู เนี่ย หนูท้องขาวมันก็ตัวใหญ่แท้วะตัวบักใหญ่เอา
เออเบิ่งห้อยตีนเนาะเบิ่งห้อยตีนเนาะ
มึงห้อยดูบาดนี้
เบิ่งห้อยมันเลียนมาเอา ป้าปานห้อยหนูพุกหนูมึงเหลือเนาะ เอออ๋อ ปานห้อยหนูพุกเนาะ เป็นห้อยหนูท้องขาวเสย ใส่รอบ ไปเฮายามรอบต่อ เอา ครับผมบัดนี้ยามรอบต่อ กี่ห้อยมันเหลี่ยม
แล้วใส่ไปนี่แหละลัง
ตัวนี้ละตัวมันถือของจริง โอ้มันเริ่มมาหาผมอะไรใช่ได้แล้ว น้ำเริ่มลงแล้ว
เดินรอบไปเนาะเนาะ
เริ่มรอบปะ ไอ้เนี้ย นี่ ไอ้เนี้ย
เบิ่งนำกันไป
เอา
โอ้น้ำแก่ปะ น้ำแก่ฟังปะ
เคลียร์บ่
เอาออกไปทั้งหมดดิ
มันท่านได้เห็น
ออกทั้งหมด
นี่เด้อครับ
ฟังปะ
หลังนี่มีตัวบ่
สามลังก็เดี๋ยวจะเฝ้าอยู่นี่จัดการเดี๋ยวเลย เคียงฟังบ่
น้ำคุณว่ะ
หัว
ยกหน้ามันขึ้น
เดี๋ยว โอ้ปลากี้เดือด
ปลาขี้เดือดครับผมพี่น้องแมว
ปลากี้เดือด
หากินเด็ดสามตัว
ไปไหนกี่เก่า
ลัง
โอ้มันบ่ลงมันค้ำลักน่ะ
ลังนี่ดิที่เด็ด
ทางข้างเออ
ลังได้ที่เด็ด
หลังนี่ล่ะ
เคียงฟังสิ ที่เด็ดเลยลังนี่
มันก็เป็นแต่เขา
จะโคอยู่ เอาทำอะไรก็
เอาไปยามอีกหลังนึงยังอีกหลังนึง
ไม่ใช่แล้วนี่
ไป
ไม่งูไปเหี่ยว
อืม โอ้หอมหนูหอมนี่แหม
ว่ามันนี่เนาะ
เออ นี่ครับทางมัน
หูไปไรไงหูนั่นก็คือ งูไป
ก็มันอยู่ที่นี่
นี่หู
นี่นี่นี่กันนี่
เนี่ย หูใส่ดิไปห้อง อีกหนึ่งลังสิ
อีกหนึ่งหลังอยู่นี่
บางคนอีกคนนี่
หลังฝน
คนอีกแล้ว โอ้มึงนี่ห้าคน เปิดใจ
น้ำขุ่นบ่
คุณอยู่ดิ โอ้โหน้ำคุณน้ำคุณ แก่ปังปัง
โอ้
ยุบบ่
แต่ว่า <laughs> มีแต่
ฮะ
เขียดครับผ้
โอ
ม
ยเขียดเข้าไปโอ้ตายว่ะ
ว่าตาย
เอ้า เหยียดชิงนิ่งเลยบัดนี้เขียด
โอ้
ว้าเป็นหอมบักดีเด้หอมนี่แหม
มันนั่นตัวนี้ ตื้น มันตื้น มันตื้น ปากมันตื้น เปิดปาก โอ้ บ่เบิ่งหม่องนี้ตัวนี้แม่ บ่พากันเบิ่งหม่องนี้ติ
โอ้ แต่ตอนมาใส่มันมีน้ำ
เห็นบ่น่ะ บังเบิดเลย
เอ้า คือเป็นมืดๆ บัดกล้อง
เนี่ย เหลี่ยมนี่มืด เอาไว้ซื่อนี่ก็ได้
ได้ แม่นบ่
นี่ของเราใส่
เอา
ไปครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ปลาบ่เข้าจักตัว มีแต่ปลาน้อย แล้วได้หนูตัวหนึ่งนี่ครับ ไปครับ ไปรอชมคลิปหน้าว่าจะเป็นอิหยังครับผม ครับผม ขอบคุณครับผม